โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้ผมพามาดูเดก้าครับสำหรับใครกำลังหาอยู่เนาะ ร้อยเก้าห้าครับ อ๋อ โอ้ทำไมไม่ยกดำดูหน่อยวะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูเครื่องกันครับ อืม เป็นคัสซีไทยใช่ไหมตัวนี้
ครับ
คัสซีไทย แต่มันยังสวยอยู่เลยเนาะ
ครับสวยอยู่ครับสีครับ
เครื่องแห้งดีอยู่ดิ เครื่องแห้งดีครับ มันเป็นห้าเกียร์ใช่ไหม
ครับ
โอ้ไม่ได้ให้เกียร์ยกดำเนาะ ห้าเกียร์ ร้อยเก้าห้าห้าเกียร์ เออ เป็นคัสซีไทยครับ
สีหนาสวยทั้งเส้นเลยใหญ่ทั้งเส้น
ยกยกดำให้หน่อยให้หน่อย ยกดำได้ไหม ยกเลย <laughs> เดี๋ยวให้สตาร์ทยกดำหน่อยครับ เครื่องสวยครับ เครื่องนิ่มด้วยโอ้คุณ คัสซีไทยครับคัสซีสวยตลอดเส้นเลยครับ แต่เป็นห้าเกียร์ครับ โอ้ยยิงไม่ทัน ดูคัสซีครับ เนียนจัดครับ อืม คัสซีสวยตลอดเลยเนาะ
ครับ
ไม่มีรอยเลยคัสซีอ่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีโป๊ไม่มีอะไรเลยครับ
อืม คัสซีไทยครับแต่สวยมากเลย เนิบเนิบเรียงเป็นแบบสวยงามครับ เป็นห้าเกียร์ บอกดำ อ๋อเปลี่ยนเป็นกองล็อกกี้ใช่ไหมนี่ ดีนะแบบเนี้ยเป็นกองล็อกกี้มันจะมีตัวหมุนถ้าเป็นของเดก้ามันเป็นฝาแบบเนี้ย
ไม่ใช่กิบล็อกเลย
เออเป็นฝากิ๊บล็อก เป็นของล็อกกี้แล้ว แจ่มเลย เครื่องสวยครับมีซึมตรงปั๊มลมนิดหน่อยนะครับ ซึมตรงนี้นิดหน่อย คัสซีนอกนะครับเอ้ยคัสซีไทยนะครับ หัว หัวสวยดิ แอร์เย็น โอ้ย เดี๋ยวหัวลงค่อยดูภายในนะ ดูคัสซีครับคัสซีสวยนะครับ คัสซีไทยนะครับแต่คัสซีสวย มีซึมฝั่งนี้นิดหน่อยครับ อ่ะดูเอาครับ ใต้หัว อืมอืมอืม คัสซีสวยครับ เป็นห้าเกียร์นะครับเป็นห้าเกียร์ ดูครับ แต่คัสซีสวยนะครับสวยตลอดเส้นเลย เครื่องดีคัสซีสวยครับรถใช้งานทุกวันนะครับ <coughs> รถวิ่งงานอยู่ทุกวัน เนี่ยครับสภาพอย่างที่เห็น วิ่งงานทุกวันไหมช่วงนี้
ทุกวันครับ
รถวิ่งงานทุกวันเลย คัสซีสวยครับ แจ่มเลย แต่เป็นห้าเกียร์ เครื่องร้อยเก้าห้าห้าเกียร์ ลองเอาหัวลงดิเดี๋ยวดูภายในหน่อย เอกสารครบนะครับภาษี เดี๋ยวดูภาษีตรงนี้กัน ภาษีหกสี่นะครับ ภาษีหกสี่ครับ โอ้น้ำแอร์ไหลจวกๆเลย เอาทุนลังเก๋งหน่อย อันนี้น่าจะ น่าจะทำมาครับ ตรงนี้น่าจะเขาจะทำใหม่ใช่ไหม
ครับผม
ตรงนี้ทำใหม่มา
มันเป็นรอยเชื่อมมันเป็นรอยไหม้
อืม อ๋อมันไหม้
มันเป็นรอยไหม้ครับรอยเชื่อมครับ
เป็นรอยเชื่อมแล้วไหม อ๋อแกก็เลยจะทำสีใหม่บ่
ครับโอ้ไว้เฉยครับยังไม่มีเวลาทำ
โอ้ไว้จะทำสี โอ้แป้นเบรกแกเปลี่ยนใหม่ป่ะเนี่ย แป้นเบรกน่าจะเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นเดก้าหัวต่ำนะครับผม คอนโซลภายในประมาณนี้ครับ ภาษีหกสี่นะครับ เดี๋ยวดูสภาพรถโดยรวมครับดูฝั่งนี้ เป็นอีซูเดก้าครับหัวต่ำนะครับ เครื่องร้อยเก้าห้าครับห้าเกียร์คัสซีไทยครับแต่คัสซีสวยตลอดเส้นนะครับไม่มีผุไม่มีดำนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสน แปดหมื่นบาทนะครับต่อรองนะพี่น้องนะ ห้าแสนแปดหมื่นบาทต่อรองครับ ดูพื้นดำหน่อย เล่มทะเบียนพร้อมโอนครับ พื้นไม่บุบครับ มีดินน่าจะวิ่งโคลนมา น่าจะวิ่งโคลนมานะครับมีแต่ขี้ตมเลย สีเหลืองครับยังสวยอยู่ ดูรายละเอียดก็ อืม เปิดได้ไหมฝั่งเนี้ยเอาเปิดได้ครับ ภายในครับ คอนโซล อ๋อนี่รอยเขาเชื่อมเนี่ย มันเป็นรอยไหม้ครับเขาก็เลยโป๊เขาจะทำสีใหม่ยังไม่ได้ทำ อ่ะเผื่อใครสนใจก็ลองโทรติดต่อสอบถามมาครับ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ เออ รถอยู่เขต สุรินทร์พนมดงรักนะครับ เป็น อีซูซุ เดก้าหัวต่ำครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ห้าเกียร์คัสซีไทยนะครับ รถใช้งานทุกวันครับ เอกสารครบพร้อมโอนภาษีหกสี่ครับผม เผื่อเป็นแนวทางสำหรับใครกำลังมองหาอยู่นะครับ เอออาจจะเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ก็ดูรายละเอียดตามคลิปนะครับ รถวิ่งงานทุกวันครับ นี่ครับเป็นห้าเกียร์ครับผม ห้าแสนแปดหมื่นบาทต่อรองนะครับ เผื่อใครสนใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ โทรติดต่อสอบถามมาครับ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เดี๋ยวผมพามาดูรถครับ ระแนงข้างก็มีบ่
ในข้างมี
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับ ก็ไม่รู้จะให้ดูตรงไหนอีกนะพี่น้อง แต่แค่ซีไม่มีตำหนิแน่นอนครับ สวยตลอดเส้นเลย รถใช้งานทุกวันนะครับ อ่ะมองฝั่งนี้ค่อนข้างจะไม่ย้อนแสงเนาะไปดูฝั่งโน้นจะย้อนแสงนะครับอ่ะโอเคครับผม ใครสนใจก็โทรติดต่อมาครับ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ห้าแสนแปดหมื่น บาท เอกสารครบนะครับ ต่อรองกันได้หน้างานครับผมเนาะเผื่อใครสนใจเผื่อกำลังหาอยู่ครับ อีซูซุ เดก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ห้าเกียร์ครับ ตัวนี้คัสซีไทยนะครับผม อ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวผมก็ต้อง จบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ